ผลงานเฮากันแล้วแล้วเนาะมาเบิ่งผลงานเนาะ อีกหนึ่งชิ้น นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าทอเนาะผ้าไทย ผ้าทอลาย ข้างหลังจะเป็นยางยืดเนาะ ข้างหน้าก็จะ มีเกล็ดสองเกล็ดเนาะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะอันนี้มันก็จะเป็นปกติของผ้าโทเนาะมันจะเป็นแบบฝ้ายกระตุกอะนะ มันกับโมเมนตำนี้จะอันนั้นทีเดียวเนาะมันก็จะเป็นแบบ ฝ้ายกระตุกอะเนาะจะเป็นเส้นๆนิดนึง แต่มันก็เป็นเสน่ห์ผ้าโทเนาะเสน่ห์ผ้าไทย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง จ้าเจอกันอีกแล้วนะคะ สกลนครฝนตกเมื่อกี้นี่ฮะตกแบบบ่ลืมหูลืมตาเนาะโอ้ยหัวแต่ยุด มาโชว์ชุดอีกแล้ว นี่นะคะ กางเกงผ้าทอของเราเนาะเสร็จแล้วกางเกงทรงคุณนาย แต่คนใส่ก็ไม่ใช่คุณนาย นะคะ โอเค เพิ่งเสร็จงานรับปริญญาเนาะก็จะ หัวหยุ่งหัวยองกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะรับปริญญาเนาะได้จากสุดบุญเนี่ย โอเคค่ะ